วิธีการใส่หัวข้อไลฟ์ก่อนไลฟ์บน TikTok ทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อไลฟ์อย่างนี้นะคะ เวลาที่เราไลฟ์เนี่ย เราสามารถใส่หัวข้อไลฟ์แบบนี้ได้
อันดับแรกมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็ไปแตะบวก แล้วก็เลือกคำว่าไลฟ์ นอกจากหัวข้อไลฟ์ที่เราต้องพิมพ์ไว้ตรงนี้แล้ว เรายังสามารถแปะสติกเกอร์ขณะเราไลฟ์ได้นะคะ เราไปเลือกตรงคำว่า Effect ค่ะ แล้วก็ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปสัญลักษณ์ที่มีคนโบกมือขึ้นมา ไปแตะเอฟเฟกต์ตรงนี้ แล้วก็จะเจอหน้าต่างนี้ให้ไปแตะบวก แล้วก็ไปเลือกตัวหัวข้อไลฟ์ที่เราเตรียมไว้ เนี่ย หัวข้อก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถทำการย่อขยาย และก็โยกไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการจะวางไว้ได้นะคะ อืม โอเค เลือกวางในตำแหน่งนี้ ครูคีโอจะทดสอบโดยการ go live ให้ดูเลยนะคะ ไปแตะที่ go live หัวข้อ Live ก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็สามารถย่อขยายได้ แล้วก็โยกไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เนี่ย เท่านั้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย